Morning ค่ะ Morning แล้ววันนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่ บ้านของดิฉันนะคะ หลายคนบอกว่าพี่มะเขือคะทำ home tour หน่อยได้ไหม มันอยากจะรู้ซะเหลือเกินว่าเห็นบ้านพี่เนี่ยมันแบบ สวยมาก ดูแบบ เก๋ homey มาก อยากได้ home tour ได้เลย จัดให้นะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่หน้าบ้านของดิฉันนะคะ เป็นเวลาเกือบ9โมงแล้วนะคะ ก็แดดก็จะมาเป็น feel นี้เลยนะคะ บ้านของดิฉันนะคะ มีต้นมะม่วงนะคะ ข้างหน้าบ้าน 3 ต้นด้วยกันนะคะ ซึ่งเรายังสงสัยอยู่เลยค่ะว่า มะม่วงอะไร นะคะ ยังงงๆอยู่ว่าเขาเป็นมะม่วงอะไร แต่ว่าเราสอยกินไปแล้วหลาย หลายลูกอยู่นะคะ ดิฉัน ก็รู้สึกว่ามันอร่อยดีนะคะ เปรี้ยวๆมันๆดีนะคะ แล้วก็ นี่เป็นศาลพระภูมิค่ะ เป็นศาลตายายค่ะ สวัสดีตายายด้วยนะคะ อ่ะ เป็น feel นี้นะคะ มึง สยามหน้าสยามหญ้าสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ฉันบอกว่าบ้านแบบนี้นะคะ เป็น บ้านในฝันของดิฉันนะคะ เป็น ในฝัน ที่เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะมีเหลืออยู่ไหมนะ ถ้าอยู่บ้านแบบนี้ได้ก็คงดีนะคะ เป็นสิ่งที่ฉัน รู้สึกว่าชอบบ้าน feel นี้ มันมีความไทยๆเก่าๆ เป็น feel vintage เป็นพูดไงเดียเหมือนคนไทยรวยอ่ะ เป็นคนกรุงเทพรวย เป็นแบบ old money นะคะ คนกรุงเทพของแท้นะคะ ซึ่งดิฉันไม่ใช่คนกรุงเทพของแท้นะคะ และนี่นะคะ ดิฉันก็ได้มานะคะ โดยที่ฉัน ก็ไม่อาจฝัน นะคะ ดูต้นไม้ต้นทองอุไรอะไรอย่างเงี้ย คือแบบพื้นที่เยอะมากนะคะ คือ ดิฉันเนี่ย ก็หาบ้านอยู่นะคะ ประมาณแบบปีที่แล้วแหละ แล้วทีนี้ก็ยังหาไม่ได้สักที แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่าเราต้องย้ายอ่ะ มันมาจากข้างในมันพยายามบอกเราว่า ย้ายเถอะ <laughs> มันแบบ มันแบบ ถ้าเธอมีความรู้สึกแบบเนี้ย เวลา อยู่ที่ไหนที่หนึ่ง หรือว่าทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานผู้ชายอะไรเองก็ตาม ถ้าเธอรู้สึกแบบ ร่างกายจะอึดอัด ร่างกายจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอนะคะ เหมือนเขาจะไกด์เธอบางอย่าง นะคะ ให้เธอสำรวจ กายใจตัวเองดีๆนะคะ ฉันก็ได้มาว่า ฉันจำเป็นต้องย้ายนะคะ ฉันจำเป็นต้องย้ายแล้วแหละ ก็เลยหาบ้าน คือจะบอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ยอยู่ในเมืองอะค่ะ คุณพื้นที่ขนาดนี้คืออยู่ในเมือง ในเมืองเลย นะคะ แบบเมืองงงนะคะ จะบอกว่า ตอนนั้นอะ ฉันอยู่สาทรนั่นแหละนะคะ ตอนนั้นฉันอยู่คอนโดที่สาทรนะ แล้วก็ เดินข้างๆอ่ะข้างๆมันจะมีบ้าน feel นี้แล้วเป็นบ้านที่แบบโหแม่งโคตรร่มเย็นมันดูเป็นบ้านมันดูคือชีวิตของแท้ นะคะบ้าน feel นี้เลยนะคะแล้วฉันก็รู้สึกว่าอยากอยู่บ้านแบบนี้จังถ้าได้บ้านแบบนี้มันคงดีเดินผ่านกี่ครั้งก็มีความ appreciate และชื่นชมกับมันทุกครั้งมีความสุขที่ได้เห็นบ้าน feel เนี้ย บ้านหลังนั้นอะมันจะมีประมาณ 2-3 หลัง มัน feel เนี้ยมันดู homey มันดูแบบ น่าอยู่อะแล้วให้ความสุขทุกครั้งที่ได้เดินผ่านนะคะ ก็เลย อยากอยู่ feel นี้นะคะตอนหาก็หาบ้านเนี่ยแหละจริงๆไม่ได้ตั้งใจหา feel นี้ด้วยซ้ำไม่ได้ตั้งใจนะ แค่อยากเป็นบ้านเฉยๆจนเหมือนน้องต้องส่งลิงก์มาเกี่ยวกับบ้านนี่แหละแล้วเจอบ้านหลังนี้แล้วกูก็แบบมึงเหรอวะอีต้องมันยังเหลืออยู่กันไหมวะ มันมีจริงๆใช่ไหมมันจกตาปะวะ สรุปพอเข้ามาดูมันไม่จกตาคุณแม่มันเป็นอย่างในรูปเลยนะคะซึ่งก็ขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะคะที่ให้ดิฉันได้เช่าอยู่นะคะดิฉันเช่านะคะดิฉันไม่ใช่ซื้อนะคะ นี่ก็เป็นหน้าบ้านเซฮัลโหลนะคะ หญ้าเยอะยังไม่ได้ตัดมันยาวแล้วนะคะอยู่ประมาณ2อาทิตย์แล้วตอนนี้นะคะ อ่ะแล้วฉันจะเล่าให้ฟังนะคะที่คุณเห็นนี่นะคะไม่ใช่ของแมวของดิฉันนะคะ แต่เป็น น้องแมวจอร์จ นะคะดิฉันมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะดิฉันเห็นแมว ตัวหนึ่งนะคะมันแมวสามสีมันอยู่เนี้ยมันก็วิ่งวิ่งแถวๆเนี้ย ฉันก็อุ้ยน่ารักดี น่ารักน่ารักกุบกิบ น่ารักไปน่ารักมาคุณผู้ชมค่ะ มันมาขี้ค่ะมันมีเพื่อนด้วยมันเพื่อนมันก็มาขี้นะคะเนี่ยมันขี้ ลานบ้านฉันเนี่ยแล้วฉันไม่เป็นคนเซนซิทีฟเรื่องกลิ่น นะคะมากๆคือฉันไม่อยากเดินออกมานอกบ้านเลยเพราะถ้าฉันได้กลิ่นขี้แมวแล้วฉันรู้สึกแบบไม่ปลอดภัย ฉันไม่เดินเลยฉันรู้สึกไม่โอเคมากๆนะคะแล้วฉันก็จะจัดการแก้ปัญหายังไงดี นะคะ แล้วฉันก็แบบอีดอก เรา จะทำยังไงฉันก็ไม่ได้อยากจะไปทำร้ายมันไงเก็ตปะ นะคะ ฉันก็นั่งคิดว่ากูจะทำยังไงดีวะ กับอีแมวจรพวกนี้ก็ปรึกษาคน ต่างๆนานาปรึกษาเจ้าของบ้าน <laughs> อันนี้พูดแบบขำๆนะนางบอกเดี๋ยวจัดการให้ไหมเดี๋ยว สับอาหารนกให้กิน แต่เคยให้อาหารเนี้ยกับนกกินนกพิราบแต่ก่อนมีนกพิราบแล้วเอาอาหารแบบเนี้ยให้กิน จากนั้นนกพิราบไม่มาอีกเลย กูบอก wait hold on ใจเย็นๆนะคะไม่เอา นะคะดิฉันไม่อยากติดกรรมนะคะดิฉัน worry มากนะคะเรื่องเวรกรรมดิฉันขอไม่ทำนะคะเพราะว่า ฉันเคยมีหมาที่เป็นหมาจรนั่นแหละนะคะเขามาเล่นแถวบ้านฉันแล้วฉันก็รักมันอะถ้าฝันฉันฝันไว้ว่าถ้าฉันมีบ้าน ฉันจะเอาอีหมาจรเนี่ยมาเลี้ยง แต่ฉันน่ะไม่สามารถมีบ้านได้นะตอนนั้น ฉันอยู่คอนโดฉันไม่สามารถเลี้ยงมันได้แล้วฉันยังไม่ได้ย้ายออกจากคอนโดไงแล้วทีนี้มันก็ ถูกคน ฉันเศร้ามากฉันบอกเลยว่า คือไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น <laughs> แต่วันนี้ฉันเข้าใจในมุมมองของคนที่ คือเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกันว่า ถ้าเกิดเรา มองในมุมมองของเขาเขาคงแบบอยากตัดปัญหาให้เร็วและไวที่สุด มันคงไม่มีการมาประนีประนอมกับหมาหรือพูดคุยกันหรือ ไม่ได้ขยันเขาเรียกว่าไม่ได้ขยันหาวิธี แมวฉันร้องแล้วไม่ได้หาวิธีที่จะ เอามันออกไปหรือทำยังไงกับมันซึ่งจริงๆอะถ้าหามันจะมีหลายวิธีมากแต่เขาเลือกวิธีที่จะ มันนะคะซึ่งฉันรู้สึกว่า มันเศร้าจังแต่ฉันก็ไม่ตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีเอาเป็นว่าเราเห็น เราไม่ได้ยินดีกับสิ่งนั้นและเราไม่ทำตาม นะคะแค่เข้าใจเขาเนี่ยเข้าใจว่า เขาเลือกวิธีที่ง่าย นะคะเข้าใจเขาเพราะบางคนบางที มัน เขาไม่ได้หาวิธีอื่นนะคะก็เข้าใจเขาไปแต่ไม่จำเป็นต้องทำตามและฉัน เจอปัญหาเดียวกันนะคะ ฉันก็เจอปัญหาแมวจรเหมือนกัน แต่ฉันเลือกที่ฉันจะไม่ฆ่ามันนะคะ เพื่อนฉันบอกว่ามะเขือ หลายคนนะคะเพื่อนฉันหรือพี่ฉันก็บอกว่าเธอต้อง ถ้าเธอต่อต้านไม่ได้ เราต้องเข้าร่วมแล้วล่ะ นะคะด้วยการ ให้อาหารกับมันเลย เพื่อนฉันบอกว่าถ้าเราให้อาหารกับมัน มันจะมากินแล้วมันจะไปขี้ที่อื่น นั่นแสดงว่าบ้านหลังอื่นให้อาหารมันเหรอวะ ไม่ได้ละกูต้องสู้กูให้บ้าง <laughs> เมืองแมวจรเยอะมากมันเยอะมากตอนเนี้ยนะคะฉันสู้ฉันให้บ้างนะคะมึงจะ มาขี้ที่บ้านกูไม่ได้ลองดูนะคะเขาบอกแมวจะไม่ขี้ที่ที่ตัวเองกิน กูก็นี่เลยจัดเลยให้อาหารเลยปึ้งนะคะ ฟิลไม่ต่อต้านนะคะ ต่อต้านไม่ได้มันต่อต้านไม่ได้จริงๆเข้าร่วมแม่งเลยนะคะจัดกระบะทรายเรียบร้อยจบนะคะ ฉันจัดเลยนี่ สรุป ตั้งแต่ฉันให้อาหารมัน ฉันยังไม่เจอขี้สักก้อนเลย นะคะ อันนี้ฉันเล่าไว้ นะคะ ฉันก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะ ใจเราก็สบายด้วย ใจเราไม่ต่อต้านไม่เหนื่อยด้วยนะคะ ถ้าเกิดมันขี้สุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่เรายอมรับให้มันเกิดขึ้นไง ถูกปะ ถ้าเกิด สุดท้ายแล้วมันแดกมันขี้อ้าวกูก็เป็นคนที่ คอมมิตกับสิ่งนี้เอง ทีนี้ใจเราไม่ต่อต้าน ใจเราไม่เหนื่อย ใจเราไม่รู้สึกว่าทำไมมันต้องทำแบบนี้ เห็นไหม ใจฉันสบายเลยนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้มาขี้จริงๆด้วย งงเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ไปขี้ที่ไหนสุดบ้านอื่นไม่สบายละ ใจไม่สบายละ <laughs> อันนี้คือห้องคนใช้นะคะ ห้องของน้องต้องตานะคะ ดิฉันให้เขาอยู่ข้างบนแต่เขาไม่อยู่นะคะ เขาเลือกที่จะมานอนห้องคนใช้เพราะว่าเขาชอบไปเที่ยวนะคะ อันนี้ห้องน้ำของน้องต้องนะคะ อันนี้ส่วนหลังบ้านของฉัน มึงมันไม่ธรรมดา มันมีส่วนหลังบ้านแล้วมันมีส่วนหน้าบ้านแล้วมันมีส่วนหลังบ้านด้วย แกเวอร์เกิน มันเวอร์ มันเวอร์ มันงงว่าแบบ มึงได้เหรอวะอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นห้องที่ฉันชอบมาก เป็นห้อง costume ของดิฉันนะคะ นี่ ฉันจะเก็บพวกเสื้อผ้าอุปกรณ์การทำงานของฉันไว้ที่นี่นะคะ เพราะว่ามึง แต่ก่อนกูอยู่ห้องประมาณ 47 ตาราง และเนี่ย ของพวกนี้อยู่ในห้องกูหมดเลย เนี่ย แล้วห้องกูก็คือแบบไม่เหลือที่แล้วนะคะ ดิฉันไม่เหลือที่อะไรแล้ว แล้วฉันรู้สึกว่าแบบ ก่อนที่จะออกมาอย่างที่บอกมันห่อเหี่ยว มันห่อเหี่ยวแล้วมันรู้สึกว่า ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไร แต่พอย้ายมาอยู่บ้านใหม่อ่ะ มันมีกระจิต กระใจนะคะ นี่คือส่วนหลังบ้านเขียวปะ นะคะ และนี่คือห้องซักล้างของดิฉันนะคะ อ้าว ชุดหลุด อ่ะ เสื้อผ้า อันนี้ไว้ นะคะ ดิฉันก็ซื้อของเข้าบ้านบ้างนะคะ นี่ นะคะ เป็นแบบมันกว้างมากนะคะ อันนี้คือฉันต้องซักและตากแดดไว้นะคะ เพราะว่า แมวของดิฉันนะคะคุณ ฉันวางกลางไว้ ฉันกลับมาจากต่างจังหวัด ฉันกางอันนี้ไว้ แกเก็ตปะ และคือวางนอนไว้อะ อีแมวฉันมันคิดว่าเป็นกระบะ เยี่ยว กระบะทราย มันลงไปฉี่ค่ะคุณผู้ชม มึงและฉี่แมว แรงมาก ฉันงงมันไม่มีทรายอยู่ในนั้นเลยไปฉี่ทำไมนะคะ กวนมากนะคะ อันนี้ส่วนหลังบ้าน say hello เวอร์นะคะ ต้นมะม่วงอีกหนึ่งต้นนะคะ มันแบบต้นใหญ่มาก นะคะ อันนี้หลังบ้านของฉัน ฉันรักบ้านหลังนี้มากเลย มันร่มรื่น มันร่มหัวใจนะคะ อ่ะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่า คือตอนย้ายเข้ามาเนี่ย เราก็เจอปัญหา อยู่แล้วนะคะ เราก็เจอปัญหา กรุบ นะคะ ปัญหากรุบ กรุบหนึ่งนะคะอ้ายยายายาแมวฉัน นี่นะคะ นี่เป็นห้องครัวห้องอะไร ฉันเพิ่งไลฟ์ไปนะคะ ก็จะ รกๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นนี่ โต๊ะทำงานค่ะ นี่เลย นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำงานกันตรงนี้นะคะ อ่ะยังไม่ได้เก็บเท่าไหร่นะคะ นี่เป็นห้องน้ำนี่ห้องน้ำนะคะ นี่ ไอ้หยาเขาชอบเข้าไปในห้องน้ำมากแมวฉันนะคะ มะแง้วชอบเข้าไปมากนะคะ นี่ก็ยังไม่มีโซฟามานะคะ ยังไม่มีโซฟามา นี่เป็นที่ตู้โหโคตรดีเลยโคตรชอบเลยเป็นตู้แบบเก็บหนังสือเก็บ ของจากลูกค้านะคะแบบเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เลย โคตรจึ้งอะนะคะ แล้วก็นี่ เห็น ข้างนอกนะคะ กระบะทรายนะคะที่ฉันให้หมามันไม่ขี้เลย และฉันชอบมากตอนแรกฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเปลี่ยนม่านแต่ไปๆมาๆชอบเฉยฉันเป็นคนชอบอะไรวินเทจวินเทจ ช่วงนี้ฉันชอบมากจริงๆฉันก็ชอบมานานแล้วแหละ นะคะแต่ว่าหลังๆมันหนักขึ้นเพราะฉันมีผัวแก่นะ ฉันได้ชอบอะไรวินเทจเก่าๆแก่ๆนิดนึงนะคะเนี่ยอะไรเงี้ยแบบ ชอบมากนะคะมึงดูโซฟา แก่มากโซฟาแก่มาก <laughs> เอาไว้อ่านหนังสือมันเป็นเหมือนโต๊ะอะ recliner อะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดถ้าพูดไม่ผิดโต๊ะอ่านหนังสืออันนี้เป็นดงแมวของดิฉันนะคะดิฉันไม่ได้ เอาโซฟามาวางอะไรเท่าไหร่นะคะก็จะเป็นดงของเล่นของนางคือเป็นพื้นที่ของนางเลยตรงเนี้ยนะคะ และบันได นี่ บันได เก๋ไก๋ เก๋ไก๋ นี่ นี่ เห็นไหมสวยงามไหม อ๋อนี่นะคะเป็นโคมไฟนะคะนี่เลยอ่ะ นำเร็ว ไป ไป เงี้ยว นำไปนำไป นะคะนี่ นะคะแล้วก็ห้องดิฉันนะคะ โอ้โห ห้องดิฉันนะคะนี่ อันนี้เอาผ้าไปซักอยู่นะคะ นะเอาลืมเอาอันนี้ไป นะคะดิฉันเอาผ้าไปซักอยู่ นะคะ ก็เก็บบ้านอยู่นะคะเพื่อนบ้านเซฮัลโหลดิฉันไม่ค่อยชอบเตียงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวฉันกำลังจะเปลี่ยนเตียงนะคะสปอนเซอร์เข้าได้เลยค่ะ <laughs> อ่ะอันนี้นะคะเป็น feel นี้ และนี่คือ ห้องตู้กระจกของฉันห้อง มันจึ้งมันใหญ่มันดูวินเทจมันดูเก่ามันดูเก๋ ชอบมาก มันอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะฉันบอกเลยว่าถ้ามาตอนดึกๆทุกคนมาแล้วหลอนกันหมดเลยแบบ กูแต่ฉันชอบมาก ดูดิ สวยมากชอบมากแล้ววางของอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันดูเป็นแบบ เป็น feel นี่เลยนะคะ ตู้คือแบบ ตู้แบบจัดใหญ่จัดเต็มนะคะสำหรับดิฉัน ฉันชอบอะไรให้มัน built-in เนี่ย มันดูแพง ฉันไม่ชอบถ้าเป็นบ้านที่ต้องวางตู้แบบซื้อตู้แยกมา ฉันจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ฉันไม่รู้ฉันไม่ใช่ชอบเท่าไหร่ ถ้าบ้านไหนมีอีตู้แยกๆแบบวางอย่างนั้นคือ ปัดทิ้ง <laughs> คืออะแล้วแต่สไตล์คนไงฉันก็ไม่ได้ฉันชอบแบบนี้ฉันชอบแบบ taste เราไง taste มันมี taste นิดนึงนะคะ <laughs> อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำ เก่าฉันสวยกว่านะคะขอโทษนะคะแต่ฉันชอบห้องน้ำนี้นะเดี๋ยวหาว่าไปว่าค่ะห้องน้ำเก่าของฉันมันแบบ มันก็มีความแบบกระจกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นห้องน้ำแบบโอเคโอเคห้องน้ำชั้นบนแต่ชั้นล่างห้องน้ำสวยมากห้องน้ำแบบทำถึงเอ้ยลูกอันนี้ห้องนอนตัดต่อนะคะนี่ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งสวยเหมือนกันอันนี้คือเตียงเขาไปติดกันไงจริงๆมันเป็นเตียงแยกนะคะนี่ นะคะ สวยเหมือนกันตู้ built-in ตู้ built-in สวยๆห้องอันนี้ก็บรรยากาศดี นะคะเห็นสวน ฉ่ำมงหยาเวอร์นะคะ เนี่ยเห็นสวนไหม มันเขียวอะเวลาที่เราแบบ เห็นอะไรเขียวๆอะ get ปะ เนี่ย เห็นอะไรเขียวๆอะ มันสบายตา นะคะ และอีเตียงเนี่ยเตียงสวยกว่ากูอีกนะเตียงสวยกว่าห้องกูอีกนะคะแต่แค่มันเล็ก นะคะ ตู้ก็คือใหญ่แบบ เสื้อผ้าพี่เมย์นะคะยังอยู่ในนี้นะคะ มาลูกมา ตู้นู้นใหญ่กว่าตู้ของฉันใหญ่กว่า อีพี่เมย์ feel เป็นห้องน้ำแบบ ติดกันนะคะ มาลูกมาแง้ว มาพาพี่ชมบ้านครับพาพี่ชมบ้าน พาพี่ชมบ้านไหนแง้วอยู่ไหนวะ อ้าวทำไมมึงไปข้างล่าง นี่ อ้าวเพอเลย เพอทำไม พาพี่ชมบ้านนะครับ พาพี่ชมบ้านนะคะ นะคะ feel ฉันไม่เคยคิดเลยว่า ฉันจะอินกับการอยู่บ้านได้ขนาดนี้เพราะฉันคุ้นชินกับการอยู่แบบ คอนโดอะไรอย่างเงี้ย นะคะเดี๋ยวฉันพาไปดูห้องน้ำ อีกรอบหนึ่งนะคะ ห้องน้ำจึ้งนะคะ อ่ะนี่ห้องน้ำดูดิ ดูเขาแต่ง นะคะ จริงๆอ่ะมันเลื่อนนี้ได้ด้วยเว้ย แสงธรรมชาติ นี่ นี่ นี่แสงธรรมชาติเธอ นี่ห้องน้ำเก๋ข้างล่างคือเลิศ นะคะ และนี่คือห้องน้ำมะแง้ว ห้องน้ำมะแง้วอยู่ข้างๆห้องน้ำชั้นนะคะ โอเคนะคะ feel เป็น feel อันนี้เป็นฉันชอบตรงนี้มากเลย เป็น island เป็นแบบ ทำครัวทำอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ฉันมีความรู้สึกชอบทำครัว ชอบทำอาหารเฮ้ยกูงงมากนะคะ สงสัยเจ้าที่เขาจะอยากให้เราเป็น feel นี้นะคะ ตรงนี้เราก็ทั้งกินข้าวทั้งทำงานนะคะ ก็ ใช้สอยกับประโยชน์นิดนึงนะคะ เป็น feel นี้ค่ะ home tour ของดิฉันไม่รู้ว่าเขา home tour กันอย่างนี้หรือเปล่า แต่ก็เอาคร่าวๆแล้วกันเนาะเราจะอยากดูบ้านคนอื่นทำไมนักหนาวะนะคะ ก็แค่รู้สึกว่าวันนี้เราได้บ้านที่มัน align กับ energy ของเรา นะคะ มันสบายใจนะคะ เหมือนห้องเก่าฉันน่ะ ฉันก็รู้สึกดีนะที่ฉันได้ไปอยู่ห้องเก่าแรกๆรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน new มัน fresh มันรู้สึกดี แต่ฉันแค่รู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องย้ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนที่อยู่คอนโดอ่ะ เราต้อง ฉันเนี่ย <laughs> ออกไปร้านกาแฟเยอะมาก ฉันออกไปร้านกาแฟบ่อยมาก แล้วฉันรู้สึกว่า มันไม่ได้รู้สึกอยากอยู่ห้อง ตลอดเวลาขนาดนั้น แต่สำหรับบ้านหลังเนี้ย ฉันโอเคที่ฉันไม่ต้องออกไปไหนก็ได้เลย ฉันครบ ในบ้านฉันครบแล้ว นะคะ นอกจากว่าพามะแง้วไปหาหมอนะคะ ซึ่งอ้าว กัดหางอีกแล้ว นะคะ เป็น feel นั้น ฉันไม่ได้รู้สึกอยากออกไปร้านกาแฟแล้ว ฉันไม่ได้อยากกินข้าวนอกบ้าน ฉันอยากทำข้าวกินเอง มัน challenge ตัวฉันนะคะ เป็น feel นี้ เป็น feel นี้ เป็น feel นี้นะคะ ทุกอย่างในบ้านมันดูแบบอาจจะแก่ๆนิดนึงนะ แต่มันใช้ได้จริง ฉันชอบความ energy ของบ้านหลังนี้ มันมีความเป็น soul มันมีความเก่าแก่ มันมีความแท้จริง มันมีความ healing อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยอ่ะพูดเลย เพราะต้นไม้เยอะ healing อยู่แล้วนะคะ เขียวขนาดนี้ไม่ heal ก็ไม่รู้จะ heal ยังไงแล้วนะคะ ฉันไม่ชอบความ modern ฉันรู้สึกว่าการ modern มัน soulless ไปนิดนะคะสำหรับบางที่อะเนาะเราไม่รู้สึกอะไรกับมันเลย แล้วเรารู้สึกแบบด้วยซ้ำนะคะอ่ะบ้านเขาก็ไม่ผิดหรอก แค่เราอาจจะไม่ได้มีบุญร่วมกัน แต่ฉันคงมีบุญร่วมกับบ้านหลังนี้ ก็ขอบคุณนะคะ บ้านหลังนี้มากๆที่ให้โอกาสดิฉันมาอยู่นะคะ ก็คิดว่าจะทำผลประโยชน์ <laughs> ทำประโยชน์นะคะ กับบ้านหลังนี้มากๆค่ะ เท่าที่จะทำได้นะคะ ให้เอฟกีโกโก้ได้ดูได้เห็นนะคะ แล้วก็ขออุทิศบุญในการทำคอนเทนต์หรือใช้สอยต่างๆ กับบ้านหลังนี้นะคะ ให้กับเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ด้วย <laughs> เออ มันต้องมาอย่างนี้เลยแล้วเราต้องมาอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าทุกๆที่เขาก็มีจิตวิญญาณอะไรอยู่ต่างๆ นั่นแหละ เราแค่อยู่แบบเคารพกันนะคะ เราอาจจะไม่ต้องโอ้โหเวอร์วัง แต่ถ้าเรารู้จักเคารพกันมีกาลเทศะนะคะก็อาจจะเลิศก็ได้อะไม่รู้เหมือนกันนะคะ ฉันก็พูดไปเรื่อย <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่มารับชมกันนะคะยังไงก็ขอให้คุณนะคะ มีความสุขกับบ้านของคุณนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าอุ้ยอยากย้ายบ้านแล้วนะคะ ก็ลองดูดีๆนะคะ บ้านไหนที่ energy ดีๆ กับคุณนะคะ เข้ากับคุณดีกว่า เออนะคะ ก็ขอให้ได้ไปอยู่บ้านหลังนั้นนะคะ และทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เออ ใครอยากให้พี่มาทำคอนเทนต์แบบนี้อีกหรือชอบอะไรแบบนี้ก็บอกได้นะ เออจะดูเรื่องไหนอะไรอย่างงี้ จุ๊บ อ๋อไข่แก้วค่ะ แก้วแมวค่ะ แก้วแมวนะคะ ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ handmade ดิฉันทำเองค่ะ ออกแบบเองให้คนอื่นปั้น ก่อนที่ราคาจะขึ้นนะ เพราะฉันจะขึ้นราคาแล้ว เพราะฉันจะทำกล่อง ถ้าอยากได้แก้วแมวเพียวๆ ซื้อเลยก่อนราคาจะขึ้น เพราะว่าทำกล่องแล้วราคาจะขึ้นแน่นอนค่ะ นะคะสำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย